สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจ้นงค์อีกเทื่อนึงเนาะ มื้อนี้เจ้นงค์บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปใส่ได้ค่ะเพื่อนๆอยู่บ้านนะคะ เจ้นงค์เอาลูกสาวมาล้างนะคะ เอาน้องมารวยมาล้างนะคะ วันนี้ ค่ะ สาวมาล้างทำความสะอาดให้น้องมาอาบน้ำให้นะคะบ่ได้อาบน้ำถืกฝุ่นหมองสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นกำลังสิไปเสร็จทำความสะอาดให้เนาะ เจ้นงค์เอามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ กำลังจะล้างไม่ได้ล้างเลย น้องมารวยไม่ได้โดนน้ำเลยกำลังได้อาบน้ำนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ อืม เอาน้องมารวยไปเช็ดนะคะ เพื่อนๆ เจอกันต่อ อี พี หน้านะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตามต่อค่ะเพื่อนๆ น้องมารวยเริ่มจะสวยแล้วนะคะ เพื่อนๆ กำลังทำความสะอาดเนาะ กำลังทำความสะอาดเลยนะคะ เพื่อนๆ เริ่มจะสวยแล้วนะคะ เงาวับเลย ค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ น้องเลื่อยข้างในสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สวยแล้ว น้องมารวยบ่หมองแล้วนะคะ ไปจอดไว้ฝุ่นกับเกาะคือเก่าค่ะ ส่วนมากกับเจนกก็สิใส่แน่ได้ใส่ของลูกแน่เนาะ อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ อี พี นี้เจนกเสียไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ กด Subscribe เจนงนำเด้อค่ะ มาจากใดที่เจนงว่าบ่ถูกบ่ถูกใจเจนงก็ขอโทษ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ